สวัสดีครับ วันนี้มา เปิดโพรง ด้วงกว่างของเรานะครับ ถังที่สาม ถังที่สาม แม่โพไซดอน เค ดี หกหก เค ดี หกหก พ่อเขาทราย พ่อเขาทรายแม่โพไซดอน ของครูเด่นของครูเด่น เค ดี หกหก นะครับ เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียเก้าตัว นะครับเป็นตัวเมียเก้าตัวถังนี้นะครับ ถังที่สามอันนี้ปกตืนมัน <laughs> กันหลงกันหลงนะ ถังที่สามแม่ โพไซดอนพ่อเขาทรายของครูเด่น ของครูเด่นนะฮะเป็นตัวเมียเก้าตัวนะครับ เปิดถังเปิดโพรงแล้วแล้วเรามาดูนะครับ จะได้อยู่หนึ่งสอง สามสี่ สี่ตัวนะครับ แล้วก็ตายไป ห้าตัว นะครับ ตายไปห้าตัว เป็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะ เอาตัวไหน เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เกิดแล้วแล้วครับ นี่นะ สีแดงแจ๋เลย สีแดงแจ๋เลยนี่หนึ่งตัว นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ เป็นแด้อยู่นะครับ ลอกคราบเป็นแด้ เป็นแด้ ครับอีกไม่นานก็จะเกิดนะครับยังดิ้นอยู่นะครับ เป็นแด้ก็ตัวเมียเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ เกิดแล้ว ตัวนี้เกิดแล้วตัวนี้เกิดแล้ว ดูข้างล่าง อ่าเป็นตัวเมียนะครับ แดงเหมือนพ่อมันเลยนะเขาทราย โอเคก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ นะครับก็จะนำเป็นแม่พันธุ์ ในปีต่อๆไป โอเคนะครับ ถือว่าการเพาะด้วงกว่างประสบผลสำเร็จ ขอบคุณครับ